กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เฉลิมชัย บุญยะลีพรรณสมาชิกวุฒิสภา ประการแรกก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมาธิการนะครับ ที่ได้กรุณาศึกษานะครับ ในเรื่องที่หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่มาก แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่มาก ตามที่จะได้กล่าวต่อไป ในการพูดถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชนกลุ่มน้อยที่เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์มละบริเนี่ย ผมคิดว่าเป็นลักษณะที่กรรมาธิการได้ดำเนินการมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมานิที่เรียกว่าเงาะป่า หรือในกลุ่มของคนที่มีความต้องการพิเศษ Special Need ในกลุ่มที่เป็นผู้พิการหรือแฮนดิแคป ตลอดจนถึงกลุ่มเด็กหรือผู้สูงอายุ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากรรมาธิการเนี่ย ได้ดำเนินการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมอยู่บนหลักความคิด ที่ถูกต้องและก็โดยตรง ผมถือว่ากรรมาธิการชุดนี้เป็นหนึ่ง ในกรรมาธิการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับวุฒิสภาแห่งนี้ ในยามที่ วุฒิสภากำลังได้รับคลื่นลมที่เกิดจากความไม่เข้าใจจากคนบางส่วน แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นการทำงานของวุฒิสภาแห่งนี้มาโดยตลอด สิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปที่จะสนับสนุนว่ารายงานทำนองนี้ กับเรื่องคนที่ถ้าคิดในเชิงปริมาณแล้วไม่มาก มันมีความสำคัญอย่างไร มันเป็นจุดยืนของประเทศใดประเทศหนึ่งก็ตามนะครับ ที่มักจะพูดสวยหรูในเวทีนานาชาติอยู่เนืองๆว่ารัฐของประเทศตัวเอง รัฐบาลหรือสภาของประเทศตัวเอง ให้ความเสมอภาคให้ความเป็นธรรมกับทุกผู้ทุกคนที่อยู่ใน รัฐนั้นๆ แต่เราจะเห็นหลายครั้งว่ารัฐบาลหลายประเทศก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างที่พูด สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันอยู่เสมอก็คือ รัฐต้องมีหน้าที่ดูแลให้ความเป็นธรรมกับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ศาสนา เศรษฐฐานะ ตัวอย่างของการศึกษากลุ่มชาติพันธุ์มาลาบริเนี่ยเป็นตัวอย่างครับ ว่าเขาอาจจะเป็นมองโกลอยมีเชื้อชาติที่ไม่ได้เป็นไทยโดยตรง ศาสนาก็อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาหลักของเรา ตลอดจนไม่ได้มีเศรษฐฐานะ ไม่ได้มีอะไรที่จะมีผลกระทบกับการพัฒนาประเทศ แต่เขาเป็นมนุษย์ เขาเป็นคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ ซึ่งถ้าเราย้อนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปก็ไม่มีใครทราบที่ชัดเจนนะครับว่าใครอยู่ตรงไหนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพียงแต่ว่าณปัจจุบันใครได้ครอบครองอยู่ที่ไหนแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นที่ออสเตรเลีย Aborigines ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Native คืออินเดียแดงของสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งผมเองกับท่านสมาชิกกอบกุลเนี่ยได้เป็นตัวแทนสมาชิกรัฐสภาไทย เพิ่งไปประชุมสหภาพรัฐสภานานาชาติ IPU ที่ประเทศจีน เราศึกษาหลายมิติทีเดียวแล้วได้มีโอกาสดีมากซึ่งผมคงจะสรุปรายงานให้ทราบภายหลัง ในเวลา 12 วันเต็มที่ผมตระเวนไปทั่วประเทศจีน ไม่เคยไปในเมืองจีนได้กว้างขวางและมากขนาดนี้มาก่อนนะครับไปหลายเมืองหลายมณฑลนะครับ แต่ประเด็นที่จะมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็คือ ในประเทศจีนที่มีพลเมืองมากกว่าเรา 20 เท่า ก็คือ 1,400 ล้านคนเนี่ยเรามี 70 ล้าน เขามีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ทั้งสิ้น 56 ชาติพันธุ์ โดยนับชนชาติฮั่นหรือคนจีนเป็นหนึ่งด้วย ในระบบการเมืองของเขาที่เขาเรียกว่าเป็นสังคมนิยมแบบลักษณะทันสมัยพิเศษ ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษคำว่า socialism with Chinese characteristic ซึ่งให้ผลดีชัดเจนในเรื่องการช่วยคนยากคนจน ในเรื่องของการดำรงเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นกว่าเมื่อ 5 ปี 10 ปีที่แล้วอย่างมาก ส่วนเรื่องการศึกษานี่ไม่ต้องพูดนะครับ คนจีนเรื่องเลขเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอยู่แล้ว สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในประเด็นที่สอดคล้องก็คือ ในกลุ่มชาติพันธุ์ที่เล็กที่สุดในเชิงปริมาณ มีเพียงหลักพันคนเท่านั้นนะครับ ในขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเนี่ยมีเป็นหลักล้านคน เช่นกลุ่มไทยลื้อที่อยู่ที่เมืองเชียงรุ้งเขต 12 ปันนา พูดภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วมีสงกรานต์ด้วย มีล้านกว่าคน เขาจะให้ซีทที่นั่ง ในสภาประชาชนแห่งประเทศจีน ซึ่งเป็นระดับใหญ่มากนะครับ ประชากร 1,400 ล้านเนี่ยมีสมาชิกขึ้นมาแค่ 3,000 คน แต่เขารักษาซีทเป็นหลักว่าทุกกลุ่มชาติพันธุ์จะมีที่นั่งอย่างน้อย 1 ที่นั่ง นั่นก็หมายความว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจำนวนประชากรเพียงแค่หลักพันก็ได้ซีท1ที่นั่ง ไม่แตกต่างกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีหลักล้าน เพียงแต่ว่าจะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันต่อไป ในประเด็นที่ผมจะเสนอแนะของกลุ่มมาลาบริหรือผีตองเหลืองเนี่ยมี2ประเด็นนะครับ คือเรื่องการศึกษากับเรื่องสาธารณสุข ผมคิดว่าในเรื่องการศึกษาเนี่ย สภาของเราเนี่ยได้ผ่านพระราชบัญญัติสำคัญออกไป คือพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติ ซึ่งเราพูดชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่การจัดการศึกษานอกระบบเฉยๆ เราถึงต้องออกกฎหมายปฏิรูปครั้งใหญ่ ไม่ใช่ให้กศน.ไปทำงานเพิ่มเติม แต่เป็นการ ขยายบริบทความกว้าง และให้แตะลงไปในเชิงลึก กรณีของชนชาติพันธุ์เนี่ยครับ ถูกต้องแล้วครับ เราไม่สามารถจัดการศึกษาในระดับแบบระบบโรงเรียนในระบบได้ เพราะเขาเคลื่อนย้ายเขามีความไม่พร้อม การส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติเนี่ยนะครับ โดยคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำอำเภอกับประจำจังหวัด น่าจะเข้าไปช่วยกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้นะครับ ให้ได้รับการส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจ ที่เขาจะกลายมาเป็นคนที่ช่วยพัฒนาประเทศไทย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในลักษณะการดำรงชีวิตแบบใดก็ตาม จะเปลี่ยนมาเป็นแบบคนเมืองก็ได้ หรือจะดำรงชีวิตอยู่ในป่าในเขาตามเดิมก็ได้ ผมคิดว่าอันนั้นเป็นสิทธิที่เขามีเลือก แต่เราควรจะให้เขาได้รับการพัฒนาตนเอง ในส่วนของเรื่องสาธารณสุขเป็นเรื่องจริงนะครับที่ถ้า คนกลุ่มน้อยไม่ได้มาอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ในเมือง ไม่ได้เจอไวรัสแบคทีเรียที่มีอยู่ในเมือง อันนี้ก็จะเสียชีวิตติดเชื้อได้ง่าย เนื่องจากขาดภูมิคุ้มกัน เรามีตัวอย่างในประวัติศาสตร์ตอนที่คนขาวขึ้น ที่รัฐนิวอิงแลนด์นะครับของสหรัฐอเมริกา อินเดียแดงติดหักตายเกือบหมดทั้งเผ่าเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าการให้วัคซีนหรือการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่ทางสาธารณสุขจะต้องเข้าไปทำงานเชิงรุก ซึ่งก็ทราบว่าทำอยู่ เพียงแต่ว่าจะสนับสนุนว่าควรทำต่อไปและทำให้เข้มแข็งขึ้น ในประเด็นสาธารณสุขเอง ในประเด็นการศึกษาเองก็จะทำให้ไทย ได้รับการยอมรับ ในระดับนานาชาติหรือระดับสากลว่าเราไม่ใช่มีแต่วาทกรรม แต่เราได้มีการปฏิบัติจริงๆ ในการให้ความเป็นธรรมกับทุกกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะมีจำนวนมากน้อยเพียงใดก็ตาม และก็เป็นความภาคภูมิใจของวุฒิสภาแห่งนี้ที่เราได้มีโอกาสศึกษาและทำรายงานออกสู่สาธารณะอย่างเป็นทางการ ก็ต้องขอขอบคุณทางกรรมาธิการทุกท่าน รวมทั้งคณะกรรมาธิการคณะทำงานที่ไม่ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่เข้ามาช่วยนะครับ ก็ขอขอบคุณแทนในนามวุฒิสภาขอบคุณครับ